นะในเลขซองก็จะมี เลขตัวฟัน นะครับมีเลขตัวฟันหลักๆเลยนะครับตัวสีแดงจึ้งครึงนะครับนะเป็นเลขตัวฟันนะครับรวมแล้วก็จะเป็นเลข ชุดตัวเจาะนะครับชุดตัวเจาะหมัดเดียว3ตัวนะครับนะประมาณนี้เลย ซองลับรัฐบาลประจำวันที่16กรกฎาคม2566นะครับสำหรับเลขตัวฟันรัฐบาลงวดนี้ ขออนุญาต ฟันศูนย์ได้จะเด้อนะครับนะ ฟันศูนย์ใครชอบเลขศูนย์พิมพ์ศูนย์ขึ้นมาจ้า อย่าศูนย์ให้ผมเด้อพิมพ์ศูนย์เสือ อย่าศูนย์ให้กันเด้อ พิมพ์ศูนย์ได้นะครับแต่อย่าศูนย์ให้กัน สวัสดีคุณนิวนิวนะครับสวัสดีจ้า คุณ จากคุณวิทูลนะครับ08นะครับคุณแม่โอ06นะครับ09จากคุณสังวานนะครับ คุณน้ำนะครับ06 04 05 09ผมว่ามีทุกศูนย์นะครับเป็นอย่างขึ้นต้องมีทุกศูนย์นะครับผมเชื่อว่านะครับรัฐบาล ปีนี้เลยนะ รัฐบาลปีนี้ เลขศูนย์เอาดีคักเป็นทนายพี่น้อง เลขศูนย์มาดีมากๆ ใครไม่ชอบไม่ว่ากันครับแต่ ผมเชื่อว่าทุกคนเว้าคำเดียวกันเมื่อครับ นะแต่ผมเชื่อว่าเว้าคำเดียวกันเมื่อ เลขศูนย์อันตรายที่สุดรัฐบาล นะรัฐบาลในช่วงนี้ นะแล้วช่วงนี้มันต่อเนื่องด้วย ฟันศูนย์นะครับเจาะด้วย6007จ้าโอเคศูนย์ไหลทั้งปีค่ะแมนครับที่จริงผมนึกว่ามันจะหมดแล้วนะเลขศูนย์นะครับ ผมว่าโอ๊ยผมมาดอกเลขศูนย์ ก็สีมาคากแท้นะครับมันมาจริงๆทุกคนเอ้ยตามหลอกหลอนผม <laughs> นะ รัฐบาลก็นี้ฟันศูนย์นะครับนะตัวเจาะมี60กับ07นะครับนะท่านใดชอบ2ตัวนี้นะครับนะ ก็สามารถตามได้นะครับต่อไปนะครับเราไปดูเลขตัวฟันกันนะครับสำหรับเลขตัวฟันรัฐบาลงวด16กรกฎาคมนะครับนะอย่าลืมนะครับ ในซองนี้มีเลข3ตัวนะจ๊ะ อย่าลืมจ้ะในซองนี้มีเลข3ตัวนะครับสำหรับเลขหมัดเดียวนะครับตามนี้เลยขอให้ทุกคนโชคดี เลขหมัดเดียวของเรานะครับ4664ครับเลขหมัดเดียวของเรา46นะครับนะ46กลับเป็น46นะครับนะผู้ใดกลับหัวตีลังกาเลนนะครับนะ46เป็น49 46เป็น49ได้นะครับนะต่อไปเลข3ตัวครับ3ตัวรัฐบาลตามนี้เลยจ้า3ตัวรัฐบาลตามนี้เลยผมรีบเปิดเลข3ตัวเพราะอะไรเพราะผมกลัวว่า สิพากันแคปแล้วก็ไปเลย เพราะผมกลัวว่านะครับนะถ้าทุกคนแคปปุ๊บทุกคนจะไปทุกคนสิไปเลย นะครับบางคนนะครับดูถึงเลขหมัดเดียวแล้วไปเลย และทีนี้พอเลข3ตัวเข้าคือพอเห็น <laughs> พอเลข3ตัวมันเข้าทำไมไม่เห็นวันนั้นก็ดูอยู่ นะครับก็นี่แหละครับนะนี่คือเหตุผลที่ผมต้องรีบเปิดเลข3ตัวด้วย <laughs> นะ ถ้ามาส่วนมากนะพอผมเปิดมาถึงตรงนี้ใช่ไหม พอผมเปิดมาถึงตรงนี้ ไปอาดลาดเลยแคปหน้าจอไปเลยนะครับนะเลข3ทั้งที่เลข3ตัวอยู่ด้านล่างนะมันมีนะครับเข้า3ตัวตรงๆแต่ไม่มีใครตามเลข3ตัวผมเลย มีอยู่ครับมีประมาณ10กว่าคน เมื่อโดนแล้วโดนเติบนะครับนะมันเข้าแต่ไม่มี มันเข้าแต่ไม่ค่อยมีคนตาม นะครับแล้วผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น962ครับ ซองรับรัฐบาลนะครับนับ1ถึง5ครับนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับขอให้ทุกคนโชคดีจ้ะ
เอาธกสนะครับพิมพ์ออมสินธกสรัฐบาลเดี๋ยวขึ้นไปทีละอย่างเนาะแล้วก็เลขธูป นะครับเดี๋ยวรัฐบาลจะได้ดูตัวเน้นนะตัวเน้นก็อยู่ในลอตเตอรี่นี่แหละนะธกสธกสนะครับ อย่าลืมนะครับงวดนี้ นะวิ่งรูดศูนย์ นะครับ ธกส สังเกตเลข3ตัวนะครับเน้นอยู่2หางตามนั้นนะ04และ05 604และ905แต่ทั้ง4หางมันน้อยก็เล่นทุกหางนะครับบนล่าง บนล่าง อันนี้คือธกส อย่าลืมเด้อ เพื่อนไม่ได้นะครับเล่นได้เลยวันนี้เล่นได้อย่าไปรอวันสองวันวันหวยออกมันอาจจะลืม เห็นแล้วเนาะ ต่อไปออมสินนะครับทุกคนออมสิน พิมพ์ออมสินเด้อ ออมสินงวดเมื่อกี้ให้ไป4เนาะ วันที่1นะครับหวยออก541เนาะ นะ41ก็มาเต็มๆนะ3ตัวแตก145และดูเลขท้าย3ตัว ที่อาจารย์เน้นก็คือเน้น41และ45เห็นไหม นะ741และ145ที่อาจารย์ให้มันออก541นะครับที่ผ่านมา คนก็ถามแต่ตั้งแต่วันแรกอ้าวงวดนี้นะครับ เป็น7นะครับ ประจำวันอาทิตย์นะครับเน้น70และ74หลักร้อยเป็น9นะครับ970 974ตามนี้ เล่นทุกตัวนะครับบนล่างไปกลับเพื่อความ ชัวร์นะ ลูดก็ได้พี่น้องมันบะอันไหมลูดได้วิ่งได้ นะครับ นี่คือออมสิน บางคนพอมันแตก3ตัวโอ้ยไม่ได้เล่นเล่นแต่รัฐบาล พอรัฐบาลโอ้ยไม่ได้กลับก็อยู่จังสันมันก็ใช่ว่าจังสี่อะ ไม่กลับมันก็ตับแตกเอาไปรัฐบาลนะครับคนพิมพ์รัฐบาลเดี๋ยวจะขึ้นเลขทูปให้ เลขทูปมันชนเลขสูตร และมีอันพิมพ์เลขทูปรัฐบาลทุกคน เดี๋ยวจะเอามาวิเคราะห์ให้ฟัง และมันเป็นสาเหตุของเลขอันเลยนะ อ่ะ เลขทูปนะครับรัฐบาลออมสินธกสได้เช่นกันนะเป็นไปได้หมดตามนี้เด้อ ทูปมันเตียกพี่น้อง ดูให้ดี เป็นเลขอะไร พิมพ์เขียนเป็นเลขอะไร นะด้านบนนะ จากสายตานะมันก็ชัดเจนเป็น0เป็น1เป็น6นะครับเพราะฉะนั้นเป็นได้ ทั้ง61 60 01 06นะ อยู่ประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้คือเลขทูป มักบอ เดี๋ยวจะมาเทียบเคียงกับเลข สูตรเด้อ มันมีตัวเด่นของเลขสูตรของอาจารย์เดี๋ยวจะมาฟังจากปาก นะเด่นสูตรตัวนี้ไหม ซึ่งมันไม่หลุดในเลขหลักหน่วย นะครับจำเลขทูปไว้เดี๋ยวจะมาเทียบเคียงให้ คือตัวนี้ไหม เดี๋ยวนะ อาจารย์เด่นงวดนี้คือเด่น6และ7เนาะทุกคน นะเลขเด่นนี่ไม่ต้อง ใครติดตามก็น่าจะทราบดีนะครับ น่าจะ3 เดือน6 งวดนะเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวัง ก็จะได้มองภาพออกอันนี้คืออาจารย์เด่น6และ7เนาะ และอาจารย์จะมาแทนค่า x นะครับ ค่า x หา สมการเนี่ยจาก0เนี่ยมาถึง9ว่าเป็นตัวไหน ในเลขทูปนะ เดี๋ยวจะบอกเด้อ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับบางคนก็ยังไม่เห็นคือใบฟ้าอาจารย์แทนมาได้ มี0มี1มี2นะครับ มี0มี1มี2เดี๋ยวจับไว้แคปไว้เด้อเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเดี๋ยวจะให้ ทุกคนเห็นเลขธูปไหมเมื่อกี้ เลขธูปมันมีอะไร มี0มี1มี6เนาะ นะฟังนะครับที่อาจารย์ชอบ นะหลัก6นะที่อาจารย์เล่นหนักเลยนะลอตเตอรี่กองอยู่หน้านี่ก็คือ60และ61ส่วนหลัก7นะครับฟังเด้อก็คือ70และ71มักบ่ ฟังบ่เดี๋ยวเอาออกก่อน เลขเด่นของหลักหน่วยของมันไหมมันอยู่ในเลขธูปเด่น0และ1 2ตัวเท่านั้นไหม เห็นไหมที่อาจารย์เอามาผูกมัดกับงวดที่แล้วนะ ที่ให้6ไปเนี่ย61มันมาเห็นไหมไอ้งวดนี้2ตัวเลยฝึกมันได้3หางนั่นแหละ1 2 3ไอ้0 1 2แต่เด่นจนจริงๆก็คือ0และ1นะมันตรงกับเลขธูป